Good morning, everybody. Welcome to our English class by Teacher B นะคะ สวัสดีนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้น Unit ทู นะคะ My Meals ก็คืออาหารของฉันนะคะ Meals ก็คือมื้ออาหารในแต่ละมื้อนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ ใน unit นี้นะคะจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะ หรือคำว่า food นะคะ แล้วก็ drinks ก็คือเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย นักเรียนจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ได้ว่าอาหารประเภทไหน good for you ก็คือดีสำหรับนักเรียน หรือ bad for you ไม่ดีสำหรับนักเรียนและก็ไม่ควรทานนะคะ ก่อนอื่นเลยครูบีขอแนะนำ vocabularies ก่อนค่ะ มาดูคำศัพท์นะคะเด็กๆค่ะอ่ะคำศัพท์น่ารู้ของเรานะคะ นักเรียนออกเสียงตามครูบีด้วยนะ ทีละคำนะคะครูบีจะใส่เลขไว้ให้นะคะอ่ะคำที่หนึ่งนักเรียนเห็นนะครูบีใส่เลขหนึ่งนะคะ ออกเสียงตามครูบีค่ะ coffee coffee คำที่สองนะคะ fish fish คำที่สาม juice juice คำที่สี่นะคะ fruit fruit คำที่ห้าอุ้ยเด็กๆทานทุกเช้าเลย นักเรียนรู้เนอะอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ milk milk อ่าส่วนต่อมานะคะ โอ้อันนี้นักเรียนชอบทานครูบีก็ชอบทานค่ะ อะไรคะ ถูกต้องค่ะ a sandwich a sandwich อ่ะ ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะอ่ะครูบีก็จะใส่เลขเหมือนเดิมนะ พร้อมแล้วหรือยัง นักเรียนออกเสียงตามครูบีด้วยนะอ่ะคำที่หนึ่ง fried rice fried rice อันนี้ครูบีไม่ต้องให้ความหมายภาษาไทยเนาะ มันมีรูปภาพอยู่แล้วเนาะ นักเรียนรู้ภาพความหมายอยู่แล้วนะ ดูภาพเอาอ่ะ ภาพที่สองอะไรเอ่ย เด็กๆชอบครูบีก็ชอบทาน ถูกต้องค่ะ spaghetti spaghetti สังเกตนะคะคำนี้ตัว T สองตัวนะคะอ่าต่อมาคำที่สามออกเสียงตามครูบีค่ะ veggie soup veggie soup นะคะคำที่สี่เมื่อกี้เหมือนกันเลยเหมือนหน้าที่แล้วเลยอ่า a sandwich a sandwich วิคำที่ห้าอันนี้ นักเรียนจะชอบเลยคำที่ห้าอะไรคะ A chocolate donut a chocolate donut นะคะคำว่าช็อกโกแลตนะคะเขาจะกร่อนเสียงเป็นช็อกโกแลตนะคะ a chocolate donut นะคะอ่ะต่อมาเป็นผลไม้ละที่นักเรียนชอบทานผลไม้พื้นบ้านของประเทศไทยเลย ออกเสียงว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ a banana a banana อ่าภาพที่เจ็ดนะคะ โอ้อันนี้ครูบีชอบทานเด็กๆคงชอบแน่เลย อะไรเอ่ย ใช่แล้ว ออกเสียงว่าไงนะ ถูกต้องค่ะ an orange an orange คำที่แปดเนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่ออกเสียงถูกต้องนะคะ แต่อย่าลืมนะ article ข้างหน้านะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ an apple an apple นะคะ แล้วก็คำที่เก้าอะไรเอ่ยคำที่เก้าอ่ามีตัว T ลงท้ายออกเสียงตัว T ด้วย meat meat ก็คือเนื้อสัตว์นั่นเองอ่ะทีนี้เรารู้คำศัพท์แล้ว ทีนี้นักเรียนขาหน้าที่ของนักเรียนนะ อย่าลืมนะคะ ต้องทบทวนโดยการเปิดคลิปครูบีบ่อยๆนะ ทบทวนคำศัพท์บ่อยๆ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ แล้วต้องจำความหมายให้ได้ด้วย ทีนี้ในสไลด์ถัดไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนด้านซ้ายมือนักเรียนสังเกตนะ มันจะมีตัวเลขอ่ะครูบี mark ไว้ให้หนึ่งสองแล้วก็สามเดี๋ยวครูบีจะเปิด ซี ดี track ให้นักเรียนนะคะ แล้วนักเรียนก็จะฝึกฟังแล้วก็อ่านพร้อมกันนะคะอ่ะตามลำดับเลยนะ พร้อมแล้วหรือยังคะครูบีเปิด ซี ดี ให้ฟังนะคะ
Track six. Study more.
Number one, listen and say.
What are you going to have for lunch?
I'm going to have fried rice and a chocolate donut. What about you?
Spaghetti and a banana.
โอเค ไม่ยากนะคะ ฟังทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันเดี๋ยวครูบีขอเปิดอีกครั้งหนึ่ง
Track six. Study more.
Number one, listen and say.
What are you going to have for lunch?
I'm going to have fried rice and a chocolate donut. What about you?
Spaghetti and a banana.
โอเคนะคะ ถ้าไม่ทันนะคะ ก็นักเรียนเปิดคลิปนะคะ ของครูบีนะคะ ฝึกทั้งการอ่านท่องคำศัพท์ แล้วก็การฟังนั่นเอง อ้าว สุดท้ายเลยนะคะ ตรงมือของตัวการ์ตูนเลยก็เป็นภาระงานของเราแล้วเนาะ ในภาระงานของเรามีทั้งหมด ห้า ข้อง่ายๆ เขาทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้วในข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญคือเขาให้คำศัพท์มานะคะ ทั้งหมด หก คำนะคะ พร้อมรูปภาพเนาะ นักเรียนดูคำศัพท์ที่เขาให้มาก่อนนะไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ออกเสียงตามครูบีด้วยนะคะ คำที่หนึ่งครูบีเขียนให้นะคะ ออกเสียงว่า lollipops lollipops นะคะอ่าคำที่สองอะไรเอ่ยเด็กๆ มี s ด้วยนะ มี s apples apples อ่าคำที่สาม อ่าออกเสียงตามนะคะ candies candies ต้องมีเสียง s ด้วยนะ เพราะว่ามี s ลงท้ายเลยคำที่สี่นะคะ cherries cherries แล้วก็คำที่ห้า คำที่ห้าเป็น good หรือ bad เนาะนักเรียนคะอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ coffee coffee แล้วก็คำสุดท้าย ภาพสุดท้ายคำสุดท้าย milk milk ออกเสียง K นิดนึงนะคะ milk นะคะ ทีนี้นักเรียนดูในแบบฝึกหัดนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งครูบีอธิบายแต่ละข้อนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า eat แล้วเขาให้คำว่า fruit ก็คือ eat fruit ทานอะไรคะ รับประทานผลไม้ นักเรียนดูคำสำคัญตรงนี้เลย it good ครูบี ขีดเส้นใต้ตัวแดง good แปลว่าดีนะคะ it's good for you แสดงว่าทานผลไม้ทำไมคะ ดีสำหรับคุณนะคะ ต่อมาคำที่สอง ข้อที่สองนะคะคำที่สองที่นักเรียนต้องจำเลย เดี๋ยวครูบีขีดเส้นใต้ให้ เอาสีม่วงนะกันคำนี้ครูบีขีดเส้นใต้นะ ที่นักเรียนต้องรู้นะคะคำว่า drink drink ก็คือดื่ม เอ๊ะ ดื่มอะไรคะ It good for you ดีสำหรับคุณนั่นเอง ดีต่อสุขภาพคุณนั่นเอง อ่ะ ต่อมาข้อที่สาม คำที่สามที่นักเรียนต้องทราบเลยครูบีขีดเส้นใต้ตัวสีเขียว don't don't ก็คือห้ามหรืออย่านั่นเอง don't eat อย่าทานอะไร They bad for you ครูบีขีดคำว่า bad ให้นักเรียนก่อนนะคะ อีกคำหนึ่ง อ่า คำว่า bad สีส้มนี่ครูบีขีดให้ดูแล้ว bad แปลว่าไม่ดีนะคะอ่ะ good ดีนะคะ สีแดงนะครูบีขีดสีแดง good แปลว่าดี bad สีส้มไม่ดีนะคะอ่าอันนี้ ในสีเขียวนะคะที่ครูบีขีด don't ก็คือห้ามหรืออย่านะคะ โอเค นักเรียนต้องจำให้ได้นะ ข้อที่สามเขาบอก don't eat อย่าทานอะไร they are bad for you ไม่ดีสำหรับคุณนั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่ don't drink ห้ามดื่มอะไรคะนักเรียนคะ it bad for you ไม่ดีสำหรับนักเรียนเอง และสุดท้าย eat eat อ่ะครูบีทบทวนนิดนึงเนาะ eat นักเรียนจำได้ไหมคะครูบีวงกลมอ่าเหมือนข้อที่หนึ่งเลย eat ก็คือทานนะคะ รับประทานอะไร they are good for you ดีสำหรับตัวนักเรียนเอง เพราะฉะนั้นที่เหลือนักเรียนทำไมคะ ต้องคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เอาคำศัพท์ใต้ภาพนั่นเองนะคะ อ่ะมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อ่าไม่ยากเลยนะคะเด็กๆขา ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ถูกต้องทุกคนนะคะ ตอนนี้ครูบีขอ say goodbye see you again next time bye bye.